ข่าวดีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ 23 และวันที่ 24 พฤษภาคมนี้เตรียมรับเงิน รัฐโอนเงินเข้าบัตร กดเงินสดได้ ได้ทุกคนไหมดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม 2567 มีเงินโอนเข้าบัตร สามารถใช้จ่ายและซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าทั่วประเทศ และใครบ้างได้รับเงินคืนในโครงการเก่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในทุกๆเดือน เพื่อนำเงินไปซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้า สำหรับในเดือนพฤษภาคม 2567 กรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิกว่า 13 ล้านราย โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้แก่ วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน และวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ต่อไปวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาท ต่อไปวันที่ 23 และวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 กรมบัญชีกลางจะคืนเงินวงเงินคงเหลือให้กับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2560 หรือโครงการเก่า ที่มีวงเงินในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money คงเหลือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเป็นผู้มีสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ก็คือโครงการปัจจุบัน โดยกรมบัญชีกลางจะคืนวงเงิน e-money คงเหลือให้แก่ผู้มีสิทธิ หลังยืนยันตัวตนสำเร็จวันสุดท้ายเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงิน e-money คืนให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 23 และวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน หรือบัญชีเงินฝากธนาคารที่ได้แจ้งความจำนงไว้